ก่อนอุ้มลูกทุกครั้งนะคะ ตรีก็จะต้องล้างมือให้เรียบร้อยนะคะ หรือว่าบางทีเปลี่ยนแพมเพิร์สเสร็จเนี่ย ไม่ได้ล้างด้วยน้ำนะคะ ตรีก็จะต้องใช้แอลกอฮอล์เจลหรือว่าแอลกอฮอล์สเปรย์ทุกครั้งเลยค่ะ เพื่อความสะอาดฆ่าเชื้อโรคนะคะ หลายๆคนล้างมือบ่อยๆในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้มือเนี่ยแห้งแตกนะคะ แต่สำหรับตรีปัญหานี้ไม่มีเลยละค่ะ เพราะว่าหลังล้างมือทุกครั้งนะคะ ตรีก็จะใช้โลชั่น ISMOM นะคะ มาทาบำรุงมือ ทำให้มือของตรีเนี่ยนุ่มชุ่มชื้นค่ะ นี่นะคะ มือตรียังสวยอยู่ไม่ว่าจะล้างมือบ่อยแค่ไหนนะคะ และเดี๋ยวตอนนี้มือสะอาดแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปอุ้มน้องลูกอินก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ตรีนันทราชาวราชค่ะ วันนี้นะคะตรีก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนค่ะ เชื่อว่าในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะคะ ทุกคนต้องล้างมือบ่อยมากๆเลยนะคะ ตรีเองก็ล้างมือบ่อยมากเช่นเดียวกันค่ะ แต่บางคนเนี่ยบางทีล้างจนมือแห้งมือแตกนะคะ แต่ปัญหานี้สำหรับตรีหมดไปค่ะ เพราะตรีมีตัวช่วยดีๆอย่าง ISMOM นะคะ นอกจากจะช่วยลดรอยแตกลาย แก้อาการคันแล้ว ยังช่วยให้มือของตรีชุ่มชื้นอีกด้วยละค่ะ และพรุ่งนี้นะคะตรีก็จะไปหาคุณหมอหลังคลอดที่โรงพยาบาลรามาค่ะ ตรีก็เลยกะว่าจะนำผลิตภัณฑ์ ISMOM นะคะ ไปฝากคุณหมอนะคะ เพราะว่าคุณหมอเนี่ยล้างมือบ่อยกว่าเราเป็นสิบสิบเท่าเลยนะคะ ถ้าได้ ISMOM เป็นตัวช่วยคุณหมออีกทางหนึ่งก็คงจะดีไม่น้อยเลยใช่ไหมล่ะคะ โรงพยาบาลไหนนะคะที่สนใจอยากได้ผลิตภัณฑ์ ISMOM นะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยค่ะที่ Facebook ISMOM Official นะคะ แล้วก็หลังล้างมือทา ISMOM สิคะ